สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิค วิธีการเพิ่มความเร็วให้กับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Windows 10 นะครับ วันนี้จะมา บอกเทคนิคนะครับ วิธีการเพิ่มความเร็วให้กับ Windows 10 นะครับ อันดับแรกเรา เปิด Start ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ ในช่อง Search ว่า Disk Clean Up นะครับ พิมพ์แล้วกด Enter ไปจะปรากฏ Disk Clean Up App ขึ้นมานะครับ เราไปกดตรง Run as Administrator นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง ก็จะ ไปปรากฏหน้าของ คำว่า Select the drive want to clean up ซึ่งก็คือ drive C นะครับ เป็น drive ที่เก็บไฟล์ขยะ ไฟล์แคชอะไรต่างๆ ที่เราได้ใช้งานมานะครับ เรากดโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดโอเคเข้าไปแล้วก็จะไปปรากฏหน้าตรงนี้นะครับ ในช่องนี้ จะสังเกตดูนะครับว่ามีไฟล์ขยะ ตัวเลขนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกในช่องนี้ให้หมดเลยครับ จะสังเกตดูนะครับข้างบนว่ามีพื้นที่ ไฟล์แคชหรือไฟล์ขยะประมาณ 29.7 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งก็เยอะ มากเลยนะครับ เราติ๊กถูก ช่องนี้นะครับ ฝั่งซ้ายติ๊กถูกเสร็จแล้วกดปุ่มโอเค ระบบก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนว่าเราต้องการจะลบไฟล์ขยะหรือไม่นะครับ เรากด delete ไฟล์ได้เลยนะครับ เรากด delete ไฟล์ปั๊บระบบก็จะลบไฟล์ขยะหรือแคชขยะออกไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราจะมาเช็คว่า เครื่องได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ ไปที่เมนู Start ตรงช่อง Search นะครับ อีกครั้งหนึ่งพิมพ์คำว่า Command Prompt นะครับ พิมพ์แล้วกดเข้าไปนะครับ หนึ่งครั้งกด Enter ไปครับ ก็จะเข้าไปสู่หน้าของ Command Prompt นะครับ หรือ DOS นะครับ ระบบ ตรงนี้ พิมพ์คำว่า ipconfig /flushdns นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ ipconfig /flushdns DNS นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะแจ้งให้เราทราบว่า เราได้ลบ flash cache ขยะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ successfully นะครับ ได้ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการลบไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ก็จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ